ในส่วนของคนที่อยากจะฝึกจริงๆอ่ะถ้าเอาลูกนกไซส์นี้จะฝึกง่ายนะเพราะว่าเวลาเขาหิวจัดๆแบบนี้เขาจะเดินตามเรามาตลอดหรือในการที่แบบเขาไม่เดินเราก็ค่อยๆหยอดให้เขาเขารู้ว่าได้กับเราเราก็ค่อยมาฝั่งนี้แล้วเขาจะเดินตามมานะครับเห็นไหมสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอัปเดตเจ้ามอมแมมของผมนั่นเองทุกคนดู พี่เลี้ยงได้ประมาณ 2-3 วันแล้วนะจริงๆ2วันนั่นแหละยังไม่ถึง3วันเลยก็เขาค่อนข้างที่จะโอเคนะทุกคนเห็นไหมเขาโชคกินเองได้แล้วนะครับมาตอนแรกโชคกินไม่ได้เลยตอนที่พี่อัดคลิปยังไม่เก่งแต่ว่าวันนี้จะเป็นครั้งที่2ของในช่วงของกลางวันนะครับในช่วงของตอนเที่ยงคือถ้าเขาหิวแล้วหรือในส่วนของที่แบบเขาไม่อยากกินอาหารเราเห็นได้ชัดเจนเขาหิวเราเดินผ่านเขาก็ร้องแต่ถ้าเขาอิ่มแล้วเราเดินผ่านเขาก็จะไซส์ขนตัวเองอยู่ในกรงนะครับแต่ทางนี้ก็ลองดูว่าเขาในส่วนของการเจริญเติบโตของพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้เขาเจริญเติบโตไวมากๆเลยนะทุกคน 3-4 วันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนแล้วนะสำหรับพวกนกแก้วขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นหงส์หยกเลิฟเบิร์ดฟอร์พัดนี้ตามที่คนเห็นนี้จะเป็นหงส์หยกสีขาวนะครับขาวนวลเลยนะช่วงท้องของเขาก็มีสีฟ้าแจมนิดหน่อยแต่ทางนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงในเรื่องของการ กินอาหารเขาก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วนะครับป้อนได้สบายเลยแต่ว่าในเสียงร้องของเขาอยากให้ทุกคนเห็นเสียงร้องนกแก้วหงส์หยกนี้ก็ ใช่ย่อยนะทุกคนเพราะว่าเวลาเขาหิวอะไรเขาก็จะร้องดังที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เห็นไหม จริงๆเขามีความน่ารักนะแต่ว่าเขาอาจจะตัวเล็กไปหน่อยเพราะว่าเวลาป้อนนะทุกคนเวลาป้อนเราก็ต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าพวกนี้ในการที่แบบเขาโชคกินกับเราแบบนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาโชคกินแบบนี้ค่อนข้างเร็วและประมาณที่แบบจะงอยปากเล็กพอเล็กแล้วเวลาเราป้อนเขาไปอ่ะมันจะทำให้เขาสำลักได้ง่ายนะครับแต่ทั้งนี้การป้อนเขาอ่ะให้ใช้เป็นไซลิงเล็กไซลิงเล็กประมาณ1 ml นะครับ ไซลิงเล็กประมาณ1 ml เดี๋ยวเราจะมาป้อนเดี๋ยวพี่ขอวางกล้องไว้หน่อยนะทุกคน โอเค อันนี้ก็พี่จะมาป้อนให้ทุกคนดูว่าในการกินของเขาโอเคมากๆแล้วแต่ว่าเราต้องใช้กระดาษทิชชู่เยอะหน่อยนะทุกคนประมาณ 3-4 แผ่นได้เลยนะครับเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ก็เราจะใช้เช็ดแค่ไซลิงแล้วก็ในส่วนของงานอาหารเราไม่ต้องเข้มแข็งเข้มข้นอะไรมากเกินไปนะครับเพราะว่าพวกนกแก้วขนาดเล็กนี้เขาจะกินในปริมาณที่ 2-3 ml คือแต่ว่าการป้อนที่แบบจืดจางอะไรก็จะย่อยไวกว่าพวกที่แบบเข้มข้นนะแต่ของพี่ก็อยู่ในประมาณพอดีที่เราจะป้อนอยากป้อนเข้มข้นก็ได้ป้อนจืดจางก็ได้แต่ทางนี้ก็ต้องดูลูกนกของเราด้วยว่าย่อยดีไหมถ้าย่อยไม่ดีหรือเราป้อนไปแล้วอาหารไม่ย่อย ในเวลาที่กำหนดถ้าเกิน 6-8 ชั่วโมงอ่ะถ้ายังมีอาหารลูกป้อนเป็นก้อนแข็งๆอ่ะให้ไปหาหมอเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะป้อนน้ำอุ่นลงไปแล้วไปขยี้แบบนี้จริงๆมันทำได้แต่พี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า ไปให้หมอดูดออกให้ดีกว่า แล้วก็ให้หมอดูให้ประมาณสัก1วันก่อนนะครับ ทุกคนสำหรับอาหารไม่ย่อยนะ เพราะว่าการที่นกอาหารไม่ย่อยหนึ่งสาเหตุหลักคือติดเชื้อในกระเพาะพักอาหาร ไม่ว่าการติดเชื้อหรือในส่วนของนกที่ ป่วยในส่วนของสิ่งต่างๆ ในร่างกายของนกอ่ะ คือถ้าเขาได้ป่วยแล้วอาหารหนึ่งเราจะป้อนน้อยลงแล้วก็ดูอาการ ถ้าอาการไม่ดีเราถึงจะไปหาหมอนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยถ้าเขาชอบกินเขาจะเป็นประมาณนี้เลย ทุกคนเห็นไหมโอเคเดี๋ยวพี่ไม่ถนัดนะครับ จับแบบนี้พี่ถนัดจับแบบนี้นะครับ เห็นไหมทุกคน กินเก่งมากๆเลยทุกคนเห็นไหมดู แต่อาจจะเลอะหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรเราใช้กระดาษทิชชู่เช็ดเอา เนี่ยนกแก้วขนาดเล็กเป็นประมาณนี้ในการป้อนอย่างที่ผมบอกไปว่าเราต้องใจเย็นๆคือเราไม่ได้แบบพรวดลงไปจริงๆอ่ะทำได้ แต่ต้องมีสายนะครับ แต่อันนี้ก็ให้เขากินแบบแทะเล็มไปแบบนี้อย่างน้อยก็ได้อยู่กับเราแบบ รู้ว่าเราเป็นคนให้อาหารแล้วก็เกาหัวเขาเล่นไปอย่างนี้เขาเล่นแต่บางคนอาจจะฝึกคอแบ็กเรียกในส่วนของมาเล่นเร็ว มอแมมเร็วมอแมมเร็วเห็นไหมทุกคนมอแมมมานี่เร็วมาเร็วมอแมม มอแมมมานี่เร็ว มาไหม มาเร็ว ติดตามมือนี้แล้วเห็นไหมทุกคนเราสามารถที่จะเรียกได้เลยนะครับ แต่ทางนี้ของพี่ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ พี่ก็จะไปฝึกในช่วงของตอนค่ำแล้วก็ในส่วนของตอนเช้า แต่ว่ากลางวันก็ป้อนเล่นกับเขาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของคนที่อยากจะฝึกจริงๆอ่ะถ้าเอาลูกนกไซส์นี้จะฝึกง่ายนะ เพราะว่าเวลาเขาหิวจัดๆแบบนี้ เขาจะเดินตามเรามาตลอดหรือในการที่แบบเขาไม่เดินเราก็ค่อยๆหยอดให้เขาเขารู้ว่าได้กับเราเราก็ค่อยมาฝั่งนี้แล้วเขาจะเดินตามมานะครับเห็นไหม เขาจะค่อยขยับตามมาพอเขาทำได้แล้ว เราถึงจะเริ่มแบบเรียกชื่อหรืออะไรนะครับ แต่ถ้าของใครไม่ทำก็ให้อย่าเพิ่งหักโหมแบบอดอาหารไปก่อนนะอย่าเพิ่งทำนะครับ ค่อยๆแบบ ทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าวันเดียวเราจะทำได้นะ ก็ประมาณสัก 2-3 วันให้เขาปรับสภาพตัวตามที่มาอยู่กับเราบางคนน่ะเพิ่งเอาลูกป้อนมาเลี้ยงแต่เขาไม่ทำตามน่ะคือให้เขาปรับสภาพในส่วนของสภาพแวดล้อมหรือในส่วนของรังของเขาก่อนนะเพราะว่าเขาอยู่ที่นู่นเขาอาจจะมีเพื่อนร้องด้วยกันกินอาหารเห็นเพื่อนน่ะแต่พอเขามาอยู่กับเรา1ตัวหรือ2ตัวเขาค่อนข้างที่จะไม่ได้ยินไม่เห็นเพื่อนไม่อะไรเขาก็กลัวนะครับเห็นไหมเจ้าตัวนี้ก็อยู่กับพี่2วันเขาปรับตัวได้แล้วคือเวลาเห็นพี่เดินเขาก็ร้องขออาหารนะครับเห็นไหมทุกคน น่ารักมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงก็ราคาถูกด้วยราคา100บาทเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนดูชัดๆนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ในการกินของเขาไม่ได้อะไรมากมายเลยเราแค่ใช้ไซลิง1 ml ให้เขากินแบบนี้ไซลิงนี้ที่พี่ถืออยู่นี้อยู่ที่5บาทนะครับไม่แพงนะแต่อาหารลูกป้อนอาจจะแพงหน่อยนะครับถ้าเลี้ยงจริงๆพวกนี้กินไม่เยอะเราซื้ออาจจะซื้อถุงแบ่งก็ได้แต่ทางนี้พี่ ไม่ค่อยได้ซื้อถุงแบ่งเท่าไหร่นะถ้าซื้อก็ซื้อเป็นยี่ห้อไปเลยนะครับก็ซื้อมาน่าจะประมาณสัก 240 บาทเลี้ยงจนโตจนแบบเราเอามาเพิ่มก็ได้นะทุกคนเพราะว่าหงหยกอ่ะกินเนี่ยเพิ่งหมดไป1หลอดอันนี้หลอดที่2ก็นี่แหละทุกคนเนี่ยป้อนประมาณนี้เลย เห็นไหม โอเคเราป้อนไปให้เขาพักไปก่อนแล้วเราจะเช็ดปากแล้วก็เล่นกับเขานะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูอึเขาในรังด้วย ว่าอึเขาเป็นยังไงบ้างเราต้องตรวจดู อย่างสม่ำเสมอนะในเรื่องของรังอย่าให้สกปรกมากเกินไปนะเกิดเชื้อรานี้ลูกนกป่วยได้เลยเด้อถ้าแบบเขาไปแทะในส่วนของเชื้อราตรงนั้นเขาอาจจะติดเชื้อในกระเพาะพักอาหารถึงลำไส้ได้เลยนะคือการติดเชื้อพวกนี้อ่ะเราจะสังเกตที่อึเขาและการซึมการที่แบบนกไม่ล่าเริงไม่ร้องไม่อะไรอ่ะนั่นแหละอันตรายมากๆเลยนะครับถามว่าหายเองได้ไหมจริงๆมันหายเองได้แต่มันไม่ได้โชคดีกับลูกนกทุกตัวนะการเลี้ยงนกนี้ก็สำรองตังค่าใช้จ่ายในส่วนของอาหารกรงอะไรเยอะแยะเลยทุกคนค่ารักษายิ่งแพงนะเนี่ยเห็นหงหยกแบบนี้ตัวละ100 บาทไปรักษาเนี่ยหลักพันเลยนะจะบอกให้แต่บางทีการหาหมอครั้งแรกหรือรับยาต่อไปอาจจะถูกแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเราต้อง ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือเราต้องทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นตัวนกกรงนกรังนกทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเลยเด้อ เห็นไหมทุกคนดู กินไป 1 ml ครึ่งก็จะเต็มกระเพาะพักอาหารแล้วพี่ป้อนแค่2หลอดเองนะครับ ไม่ป้อนเยอะเพราะว่าให้เขาหิวก่อนค่อยป้อนต่อทุกคนดูเท้าเขา ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับตอนที่พี่ไปอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมจะมีสีฟ้าแล้วก็ขาวดำอ่ะน่ารักมากๆเลยนะแต่ที่พี่เอาขาวล้วนมาคือในส่วนของตัวพี่ก็ชอบสีขาวอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาหน่อยทุกคนเห็นไหมเนี่ย น่ารักมากๆเลย ขนปุกปุยด้วย ในเรื่องของเสียงทุกคนก็ฟังเอานั่นแหละที่อยากจะบอกว่าก็พอประมาณไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายนะโอเคพี่ป้อนเขาประมาณนี้นะทุกคน 2 ml เห็นไหมเขาไม่ได้กินเยอะอย่างที่เราคิดนะ เพราะว่าพวกนี้เขากิน 2 ml ไปแล้วรอสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงเขาก็ย่อยหมดแล้วจริงๆอ่ะ4 ชั่วโมงก็หมดแล้วนะทุกคน เพราะว่าถ้าลูกนกตัวไหนดีอ่ะเราไม่ต้องรอให้ถึง6 ชั่วโมงเลยนะ เราป้อนในปริมาณที่ไม่ตุงจนเกินไปไม่แน่นแบบจนนกขย้อนอาหารออกมาน่ะเราจะไม่ค่อยทำกันนะครับทุกคนเห็นไหมไม่รู้ว่าจะเริ่มหัดบินหรือเปล่าแต่จะ เวลาเราจับเราต้องระมัดระวังเผื่อเขาตกนะครับสำหรับใครกำลังคิดว่านกแก้วหงส์หยกบินอิสระได้ไหมนี่แหละตัวนี้แหละจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะทำได้ไหมแต่ทางนี้พี่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเลยนะครับเพราะว่าพี่ก็เลี้ยงให้ดีที่สุดเท่าที่พี่จะทำได้แล้วก็จะลองฝึกเขาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างทุกคนไม่ต้องถามถึงแฮปปี้พี่เลยนะทุกคนเห็นแฮปปี้พี่ไหมนู่นอยู่มุมบ้านทุกคนเห็นไหมแฮปปี้พี่อยู่ตรงนู้นเห็นไหม พี่เอาคอนให้เขายืนอยู่ตรงนู้นเพราะว่าแฮปปี้กินอาหารเสร็จเดี๋ยวพี่พาเดินไปดูนะครับเจ้าแฮปปี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมแฮปปี้ เห็นไหมทุกคน ยืนอยู่บนนี้เลย พี่ก็เอาไว้แล้วก็เปิดประตูไว้ แต่ว่าประตูพี่มีกั้นอยู่นะครับ ก็เปิดพัดลมให้ระบายแล้วก็มาป้อนอาหาร คือถ้าพี่ได้ป้อนอาหารเจ้ามอมแมมนี้ พี่จะไม่อยู่ใกล้แฮปปี้นะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาอยู่กับพี่ได้2วันทุกคนเห็นไหม โอเค เราจะไปดูรังเขาเลยนะครับ โอเค ทุกคนเวลาเขากินเสร็จนี้ เราสามารถเล่นกับเขาได้ แล้วแต่ทุกคนนะ ทุกคนมีเวลาเยอะก็เล่นกับเขาบ่อยๆหน่อย ทุกคนมีเวลาน้อยก็อย่างน้อยก็ให้เวลาหลังกินเขาสัก10นาทีนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาเขาเข้ารังแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม น่ารักมากๆเลย ตอนค่ำพี่ก็เอาออกไปเล่นไปคุยด้วยนะครับ <laughs> ดูทุกคนรังเขา ทุกคนเห็นอึเขาไหมเดี๋ยวพี่ให้ดูอึเขาดีกว่า โอเค มอมแมมไปอยู่ข้างในนะ ทุกคนเห็นอึเขาไหมนู่นเห็นไหม อึเขาต้องเป็นก้อนเป็นเส้นนะครับ โดยที่จะไม่เขียวเหลว ถ้าเขียวเหลวแสดงว่าลูกนกของเราไม่แข็งแรงนะครับ จริงๆอ่ะ การที่นกจะขี้เหลวเขียวมีหลายปัจจัยนะ ติดเชื้อใน ลำไส้ติดเชื้อในกระเพาะภาคอาหาร หรือเป็นไข้หรือเป็นหวัดหรือเป็นป่วยต่างๆนะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบบอึสีเขียวก็เป็นเพราะอาหารอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็อาจจะไม่ป่วยแต่อาจจะเป็นอาหารหมดแล้ว แล้วก็เป็นอึสุดท้ายของกระเพาะภาคอาหารนะ ทุกคนเห็นไหม เขาเชื่องมากๆเลย เนี่ยจะเดินมาหาเราอย่างเดียว พอกินเสร็จ แต่ก่อนที่จะ นั่งเล่นกับเขาประมาณ20นาทีเลยนะ นี่แหละนั่งคุยประมาณนี้แหละ ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูเลย ก็อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่อยากติดตามเจ้ามอมแมมตัวนี้ก็ติดตามได้เลย เดี๋ยวอัปเดตให้ดูตลอดนะครับ แต่ว่าใครที่เลี้ยงไซส์ประมาณผมก็เลี้ยงตามกันได้เลย ฝึกในส่วนของการเดิน การกินแล้วก็ถ้าเล่นกับเขาเนี่ยทุกคนเห็นไหม เขาจะชอบให้เกาตรงแก้มตรงหลังหูนะ นั่นคือเขา แต่ว่าเราก็ต้องอย่าเล่นเขาเยอะ อย่าอุ้มเขาเยอะ เพราะว่าอะไรใช่ไหม การที่แบบนกอิ่มแล้วอ่ะ เราต้องให้เขานอน แล้วก็ถ้าเราอุ้มพลิกตัวอะไรเขา เขาอาจจะขย้อนอาหารออกมาได้ มาไหมมอมแมมเร็ว มาเร็วมอมแมมเร็ว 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 เห็นไหมทุกคน มาหาเราแล้ว มาเร็วมอมแมมเร็ว มาไหม มาเร็ว ขึ้นมือมาเร็ว มาไหมเนี่ย <laughs> มาไหม ขาแข็งอย่างเนี้ย โอเค เก่งมากๆเลย ทุกคนดู ขนปุกปุย โอเค ทุกคน วันนี้ก็มาอัปเดตทุกคนดูเป็นประมาณนี้ นี่แหละการที่พี่ป้อนอาหารใน1ครั้งต่อวัน อ๋อ ใน3ครั้งต่อวัน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งในช่วงของกลางวัน ก็เป็นครั้งที่พี่มาอัปเดตให้ทุกคนดู เพราะว่าช่วงนี้พี่มีเวลาค่อนข้างเยอะที่จะมาถ่ายคลิปอัปเดตทุกคนดู ทุกคนดู เห็นไหม เป็นแบบนี้เลย โอเค พี่จะให้เขานอนแล้วนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่นอนพื้นนะ เขาจะขึ้นมานอนดู ชั้น2นะครับ โอเค ไปเลยเด้อ นี่ ไปเด้อ มอมแมมเด้อ ปิดกรงแล้ว
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่